อื้อหือ
เสียงหล่อเนาะ ปอเปี๊ยะเหรอ ต้องเสียงม้วน ทองม้วน
พอพอเหอะส้ม ไม่ ไม่
I don't wanna say anything, 'cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอา หมดแรงฟานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำทาโก้นะครับทาโก้จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้คือวันอังคารครับวันอังคารเราต้องกินทาโก้กันเพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะมีคำว่า Taco Tuesday นะครับ จริงๆมันขึ้นต้นด้วย T เหมือนกันนะจริงมัน Taco Thursday ก็ได้นะ แต่ว่าฝรั่งไม่อยากกิน Taco Tuesday นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำกันครับทาโก้ทุกวันอังคารแม่ผมก็จะทำให้ผมกินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้เราต้องอยู่บ้านกันแล้วบางทีแบบกินอาหารจริง ๆ เบื่อกันไหมถามจริงนะครับคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะคืออาหารกินแบบเบื่อๆเป็นป่ะส้ม เป็นไหม กินเหมือนเดิมทุกวันจนหน้าจะเป็นกะเพราอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่นั่นแหละก็เราก็มาทำอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันมันอร่อยดีนะ ซึ่งมันไม่ได้ยากด้วยครับ เราก็แค่ต้องมีหัวหอม หอมแดง กระเทียมมะเขือเทศผักกาดขาว ผักชีมะนาวพวกนี้บ้านเราส่วนมากน่าจะหาง่ายแล้วมีอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เนื้อบดหมูบดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็แค่ต้องซื้ออย่างนี้มานะครับ ซึ่งมันจะมีแบบของฝรั่งแพงมากนะ อันนี้ของไทยก็ถูกหน่อย เจ็ดสิบ บาทนะครับ มี แปด ชิ้น จริง ๆ เราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นผงทาโก้จริง ๆ เราซื้อทั่วไปได้นะ เราแบบทำเองก็ได้นะครับ ซึ่งก็ใส่พวกปาปริก้า ใส่ผงมะเขือเทศ ใส่ผงกระเทียม ผงหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริง ๆ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ใส่น้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมใส่น้ำมันมะกอกแต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเลือกเนื้อที่มี ติดมันมาแบบ สอง อัน แล้วก็เลือกแบบไม่ติดมัน หนึ่ง อันนะครับสองอันนี้น่าจะติดมัน อันนี้คือไม่ติดมันนะครับ จริงๆเขาบอกว่าควรทำประมาณแบบ แปดสิบ ยี่สิบ คือเนื้อลีน แปดสิบ ติดมัน ยี่สิบ แต่จริงๆผมว่าไม่ work ผมว่าประมาณ สี่สิบ หกสิบ ดีกว่า สี่สิบ เนี่ยมีมัน หกสิบ lean นะครับ มันจะได้มีรสชาติ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้กินไขมันเนื้อไม่มีรสชาติ ทอดเนื้อก่อนเลยนะครับ ปกติเนี่ยอาหารทุกอย่างที่ผมทำสังเกตไหมไม่ไม่ว่าจะลาซานญ่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมจะเอาหัวหอมหรืออะไรไปไปผัดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาเนื้อลงใช่ไหมแต่อันนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะผัดเนื้อก่อนนะครับปกติเนี่ยพอเราผัดพวกเนื้อบดเนี่ยเราจะชอบแบบ มันเลยใช่ไหมเล่นกับกระทะมันเลยแต่จริงๆอันเนี้ยเราทำให้มันเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนคล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ให้มันแบบเกรียมไปก่อนนะครับเนี่ยให้มันทอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อจะได้มีความเกรียมบ้างไม่อย่างนั้นมันจะตายมันจะดูเหมือนเนื้อต้มนะครับสีเทามาเลยคือเหมือนเรานึ่งเนื้อมันไม่มันจะไม่อร่อยนะครับแล้ววันนี้เราไม่ลืมส้มนะครับทุกคนตบมือให้ส้มหน่อยวันนี้ส้มมันจะได้แดกทาโก้แล้วนะครับเพราะเราเอาเนื้อหมูมาให้มันด้วย ยินดีด้วยส้ม ไม่ต้องกินแค่ข้าวเปล่าอะไรนะอาทิตย์แล้วมันกินเลยนะ
ซอง
โคซอง <laughs> รู้ไหมทาโก้เนี่ยมันเป็นอาหารของประเทศอะไร
กัน
เม็กซิโกใช่นะครับคือเม็กซิโกเนี่ยตอนที่พวกคนสเปนนะครับเขาไปยึดแล้วก็ไปเหมือนแบบพยายามจริงๆมันไปยึดแหละคือบางทีเขาชอบบอกในโรงเรียนเขาชอบบอกเนี่ยสเปนเขาไปแล้วก็เหมือนไปแลกเปลี่ยนกันไม่แลกเปลี่ยนสเปนเอาอย่างเดียวเอาทองเอาเงินเงินนี่คือ silver นะเอาทุกอย่างไปหมดแล้วก็คืนให้เขาให้ลูกกวาดลูกนู่นลูกนี่เข้าไปซึ่งไม่คุ้มเลยแต่นั่นแหละคนสเปนก็ไปยึดเขาแหละนะครับแล้วก็มันก็เลยมีประเพณีของสเปนเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบเรื่องอาหารเรื่องการแต่งตัวเรื่องภาษาที่ใช้นะครับแต่ว่าในปีประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย กว่าเนี่ยนะครับทางเม็กซิโกเนี่ยเขาก็จะมีเหมืองที่เขาต้องมานั่งขุดเงินเนื้อ silver เขาขุดเงินขุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาหารเนี่ยมันหาได้ยากเพราะว่ามันต้องไปขุดในเหมืองไงมันก็เลยต้องหาอาหารอะไรที่แบบพกพาได้ง่ายแล้วก็กินให้พละกำลังได้เยอะนะครับแล้วอย่างหนึ่งที่เม็กซิโกเนี่ยเขาปลูกได้เยอะคือข้าวโพดนะครับเขาก็เลยเอาข้าวโพดเนี่ยมาเป็นมาห่อพวกเนื้อห่อพวกอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็มัดไว้นะครับแล้วคำว่าทาโก้เนี่ยเขาตั้งเพราะว่าตอนตอนแรกมันมัดเป็นเหมือนลูกคล้ายๆข้าวเกรียบม้วนอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะข้าวเกรียบม้วนๆข้าวเกรียบ
เก็บเก็บหลอดเหรอ ปอเปี๊ยะเหรอข้าวเกรี๊ยวม้วนๆทองม้วน
พอพอเหอะส้ม อ่ะมันจะดูเป็นลูกมันจะกลมๆอย่างเงี้ยคล้ายๆกับคล้ายๆกับปอเปี๊ยะทอดแล้วกันอ่ะนะครับมันจะดูเป็นชิ้นกลมๆอ่ะนะครับแล้วเขาเรียกทาโก้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องมีเหมือนแบบระเบิดไดนาไมต์อ่ะเขาก็จะมัดเป็นอย่างนั้นไงแล้วก็ระเบิดเหมืองอ่ะไอ้ทาโก้เนี่ยเขาก็ทำไอ้อาหารเนี่ยเขาก็เลยทำแบบรูปทรงมันดูเหมือนเหมือนไอ้ระเบิดนั่นไงเขาเลยเรียกทาโก้ซึ่งทาโก้เนี่ยมันจริงๆมันคือไอ้ระเบิดเขาเลยเรียกทาโก้แต่พอมันพัฒนามาเรื่อยมันก็จะเป็นทาโก้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับอันนี้ทาโก้แข็งนะแบบรุ่นคลาสสิกแล้วจริงๆมันจะมีจริงๆอ่ะสำหรับผมมันคือรุ่นคลาสสิกแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มันเป็นข้าวโพดแบบเป็นแผ่นๆอ่ะอันนั้นคลาสสิกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ายุคนี้คือต้องเป็นทาโก้อย่างนี้แหละเนี่ยนะครับเราต้องทำให้เป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับมันจะไม่ไหม้เกรียมๆแบบนี้นะครับซึ่ง เนี่ยแหละมันจะทำให้มี texture ที่ดีนะครับ
มันจะเป็นมะเร็งเปล่าพี่
เป็นไรนะ
มะเร็ง
ไม่เป็นครับอันนี้มายิงเลย
ตาย พี่เทลรู้เรื่อง
ไม่ไม่จริงๆแล้วไม่นะครับอย่างงี้ไม่อย่างเงี้ยไม่เป็นไม่ไม่ได้ทำให้เกี่ยวคือคนชอบไปคิดว่ามันจะชอบมีโอกาสก่อมะเร็งอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยไม่นะครับอย่างงี้คือ ไม่ ไม่ ไม่แล้ว คือพอเราทำเนื้อครับสังเกตได้ถ้าเป็นเนื้อบดเนี่ยถ้าเราใส่น้ำมันเยอะรสชาติน้ำมันมันก็จะไปทำให้เนื้อเราเสียรสชาติจะกลายเป็นว่าเนื้อรสชาติน้ำมันนะครับถ้าเราใส่น้ำมันน้อยแล้วเนื้อไม่ติดมันมันก็จะเป็นรสชาติที่ไม่อร่อยแล้วเนื้อมันจะแห้งมากเพราะความชุ่มชื้นมันจะออกจากเนื้อหมดนะครับแต่ถ้าสมมติเรามีเนื้อที่ติดมันเนี่ยมันเนี่ยมันจะออกมาจากเนื้อแล้วมันก็จะมาเหมือนประมาณแบบมันตัวเองเนี่ยมานั่งทำให้เนื้อตัวเองสุกแล้วก็คุมเนื้อข้างนอกมันก็เลยจะมีรสชาติที่อร่อยนะครับมันทำให้เนื้ออร่อยนะครับมันของเนื้อนะครับอ่ะพอเราเริ่ม พอมันเริ่มรู้สึกเหมือนมันจะเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็เอาตะหลิวเนี่ยทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ อย่าให้เป็นก้อนเลยนะครับต้องให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยหน่อยเหมือนทุกอาหารทุกอย่างที่เราทำนะครับปรุงด้วยเกลือและพริกไทย เกลือฮิมาลัยเนี่ยแหละ อ่ะแล้วเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับแค่ให้มันมีรสชาติเพิ่มเติมขึ้นมาก็เดี๋ยวเราเก็บหอมแดงไว้ทำด้วยทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ประมาณเท่านี้กำลังดีนะครับ แต่ทาโก้ที่เราทำจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ดั้งเดิมแบบของเม็กซิโกนะเพราะว่าคือเม็กซิโกเนี่ยมันมันอยู่ใต้ของอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วก็จะมีเมืองหนึ่งนะครับเป็นรัฐหนึ่งไม่ใช่เมืองหนึ่งคือเท็กซัสนะครับมันจะอยู่ใกล้กันมากคือข้ามกันไปมาได้เลยนะครับอยู่ตรงชายแดนเลยเท็กซัสเนี่ยเขาก็จะชอบทานอาหารคล้ายๆกับเม็กซิโกหน่อยเพราะว่ามันเหมือนเพื่อนบ้านกันนะคล้ายๆกับแบบอีสานกับประเทศลาวอย่างเงี้ยเราก็จะประเพณีก็จะคล้ายๆกันตรงตรงชายแดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเหมือนกันครับทางเท็กซัสเนี่ยเขาก็จะชอบกินพวกอาหารเม็กซิกันแบบนี้แต่ว่ารสชาติที่เขาชอบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนรสชาติดั้งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยที่เรากำลังทำเนี่ยเราทำเขาเรียกกันว่าทาโก้ Tex-Mex หรือว่า Texas Mexican นะครับเขาเรียกกันว่า Tex-Mex อ่ะพอเราเริ่มเกรียมนิดนึงแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอาอันนี้นะครับคือผงทาโก้นะไอ้นี่ไม่สปอนเรานะแต่ว่ามันผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับรสชาติมันจะอันนี้แบบผมรู้นะผมพูดไปคนก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะเรารู้สึกว่าโหแม่งแบบไม่กินไม่ลงเลยแต่จริงๆอันนี้คือพวกผมกับที่บ้านชอบล้อกันอยู่แล้วนะคือแบบชอบถามมาม่ามาม่าซื้อซื้อไอ้นี่มาหรือเปล่าผงเต่ามาหรือเปล่ากลิ่นมันจะเหมือนเต่าอ่ะอ่าเราโรยลงไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศเยอะนะครับบางคนชอบรู้สึกว่ามันจะเหมือนอาหารอินเดียหรือเปล่าจริงมันไม่ใช่อาหารอินเดียนะมันคืออาหารเม็กซิกันเนี่ยแหละเราโปรยลงไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองวิธีนะอันนี้ผมบอกเผื่อไว้เลยนะเผื่อบางคนทำนะครับมันมันไม่ได้ยากนะคุณจะใช้ผงแบบนี้แล้วผสมเพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆนะหรือว่าคุณจะใช้ มะเขือเทศกระป๋องมะเขือเทศนะไม่เอาซอสมะเขือเทศนะ ketchup นี่ไม่ได้ไม่ได้นะมะเขือเทศกระป๋องอะที่อย่างที่ผมเคยทำลาซานญ่าใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับแต่จริงๆผมว่ามันจะทำให้เปียกแล้วอะไรเงี้ยกินแล้วเลอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ใส่ผงอันนี้ไปก็ได้นะครับจริงๆซองเดียวก็พอนะแต่ผมรู้สึกว่าเราใส่สองซองดีกว่านะครับ แล้วถ้าสมมุติแบบท่านผู้ชมชอบกินอะไรที่เผ็ดๆหน่อยเนี่ยจริงๆใส่ได้นะเอาพริกแห้งอะนะครับพริกป่นเนี่ยโรยๆไปหน่อยก็ได้นะตอนตอนแรกนะตอนที่เริ่มผัดใหม่ๆอะนะครับจริงๆน้ำมันเสร็จปั๊บใส่พริกแห้งลงไปหน่อยก็ได้นะครับมันจะทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นแล้วเป็นเผ็ดๆด้วยนะครับ แต่ผมขี้เกียจแล้วเผื่อบางคนที่ไม่ชอบรสชาติเนื้อมากอะไรเงี้ยไม่ไม่ชอบกลิ่นเนื้อมากๆเหมือนส้มเนี่ยจริงเราใส่กระเทียมลงไปอย่างเงี้ยนิดนึงก็ได้นะครับเนี่ยนิดเดียวนะครับมันก็จะช่วยดับกลิ่นเนื้อหน่อยนะครับดับกลิ่นเนื้อแต่นิ้วผมเหม็นแทนผมเบื่อมากนะหัวหอมกับกระเทียมเนี่ยถ้าผมทำอาหารเนี่ยแล้วผมสับกระเทียมกับสับหัวหอมเสร็จปั๊บเนี่ยตอนนอนแล้วล้างมือดียังไงก็ตามเนี่ยตอนนอนอ่ะบางทีเรานอนอย่างเงี้ยเออใช่ครับผมนอนแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วไม่ชอบติดกลิ่นเนี้ยเซ็ง ก็เสร็จแล้วครับแต่ผมอยากให้มันเกรียมๆอีกนิดนึงนะครับ ก็ไว้แบบประมาณนี้ได้นะครับเกือบจะเสร็จแล้วง่ายมากเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันเป็นอาหารที่ดูดีดูแบบมีอะไรอ่ะสมมุติคุณแบบคือลูกคุณมีอะไรให้เล่นสนุกอ่ะนึกออกไหมผมว่าเด็กชอบมากเลยนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่ผมจำได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มันรู้สึกตื่นเต้นแบบเออคุณกับภรรยา พี่พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยได้อย่างน้อยมีกิจกรรมบนโต๊ะอาหารที่ดีนะอ่ะพอเราแกะออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับพยายามอย่าให้มันหักนะครับ คือเขาเตรียมตัวมาดีมากนะคือมันจะมีแบบไอ้แป๊ะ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 ที่เราชอบเล่นกันอะที่แบบไม่ให้ของแตกนะครับ bubble wrap อะมี แผ่นกระดาษมากางไว้ด้วยนะครับเนี่ยนี่คือทาโก้ shell นะครับ หรือว่าหอยทาโก้ที่เขาเรียกกันนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่หักง่ายมากตอนเด็กผมหักหมดมือเลอะไปหมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ากินได้เลยไหมได้เลยแต่มันจะเหมือนแบบรู้สึกว่ามันจะมันจะรู้สึกเหมือนว่ามันแบบไม่กรอบเต็มที่อ่ะมันเหมือนแบบทิ้งไว้ข้างนอกนานอ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้ามีเตาอบมีอะไรก็ วางไว้นะครับคุณจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเตาคุณลึกนะครับแต่เตาผมไม่ได้ลึกนะครับ แค่นี้จริงๆเราก็เสร็จแล้วนะครับสิ่งอย่างอื่นที่เราต้องเตรียมนะครับเราควรจะมีชีสนะครับเชดเดอร์ชีสนะครับแต่ชีสอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณ sour cream นะครับถ้าคุณชอบนะครับกวาคาโมเล่ผมเคยทำในคลิปอื่นแล้วคุณลองไปดูได้นะครับแล้วก็ผักกาดแก้วนะครับมะเขือเทศหอมแดงหอมอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้ผมจะมาทำซอสอีกนิดนึงนะครับมันเรียกว่า pico de gallo มั้งนะครับก็มีมะเขือเทศนะครับหอมแดง หอมใหญ่นิดนึงนะครับ มันจะดูง่ายมากเลยมันง่ายจริงๆครับ แล้วก็มะนาว เนี่ยนะครับแค่นี้แหละครับง่ายมาก อ่ะ จริงๆมันมีวิธีตั้งนะผมจะบอกคุณให้นะครับแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยผมว่าทาโก้อันเนี้ยเขาทำออกมามันแบบแคบไปนิดนึงจริงๆทาโก้มันควรจะเป็นประมาณแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยนึกออกป่ะนี่คือแบบ มันต้องแบบกว้างกว่านี้หน่อยนะครับนี่คือไม่รู้จะทำแคบไปทำไมเนี่ย ซอยซอยแคบอ่ะนึกออกป่ะนะครับแต่เนี่ยแหละวิธีที่เราจะไอ้นี่มันนะครับเราจะ ทำให้มันตั้งอยู่นะครับ คือเราเอามะนาวเนี่ยนะครับตัดมาแล้วเราก็วางไว้อย่างนี้แล้วทาโก้วางไว้อย่างนี้ได้นะครับ นี่ เผื่อบางคนอยากจะรู้ว่ามันทำยังไงหรืออะไรอย่างนี้นะอ่ะจริงๆคุณเสิร์ฟไปแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ให้ลูกคุณพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเพื่อนคุณอะไรเงี้ยแล้วก็อยากปรุงอยากกินแบบไหนก็ทำกินแบบนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำแบบสไตล์ที่ผมชอบแล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับผมจะใส่ชีสก่อนบางคนชอบใส่เนื้อไปก่อนแล้วค่อยใส่ชีสนะแต่ผมว่ามันไม่อร่อยเพราะว่ามันจะต้องมีชีสเป็นพื้นก่อนนะครับ เราใส่ชีสไปก่อนนะครับ จะแค่ไปไหนเนี่ย อ่ะเราใส่ชีสลงไปก่อนนะครับซึ่งไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะได้อร่อยนะครับแล้วก็ใส่เนื้อนะครับ ว้าว ใส่ชีสอีกนิดนึงข้างบนนะครับ อืมแล้วก็ใส่ ผัก แล้วก็เอาซาวครีมใส่ข้างบนหน่อยนะครับ อย่างนี้ไปแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเปลือกทาโก้หรือว่าตึกแถวนะครับตั้งสชันเลย
I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide. Run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Would that make you run and hide? Run and hide. Run and hide.
Oh, would that make you run and hide?
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมเอียงมากไม่ได้นะครับเอียงไปก็แปรตรงนั้นเลยหมดเลยนะครับทั้งห้าชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับชิ้นนี้แล้วกัน กินทาโก้เนี่ยต้องหกไม่หกนี่คือไม่ใช่ทาโก้นะครับแน่นอน ว้าว อร่อยมากครับเพราะว่าเนื้อเครื่องเทศที่เราปรุงไปอะรสชาติมันมีทั้งเค็มหวานเครื่องเทศความชุ่มชื้นของเนื้อแต่มันมีชีสมาช่วยชีสที่เราวางไว้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มละลายละลายนะครับชีสข้างบนก็เริ่มละลายมันจะเป็นเหมือนแบบชีสเบอร์เกอร์อะแล้วก็มีไอ pico de gallo เนี่ยที่มันเป็นมะเขือเทศหัวหอมหอมแดงเนี่ยแล้วก็มีมะนาวมีผักชีเนี่ยมันทำให้มันมีความรู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็มี texture ของ sour cream ที่ถ้าใครไม่เคยกิน sour cream มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไม่เหมือนมายองเนสไม่เหมือนอะไรนะมันจะเป็นเหมือนครีมที่มีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะอร่อยมากนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยด้วยความกรอบของแผ่นทาโก้เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะชอบเลยแหละ กินทั้งวัน บอกแล้วไม่หกไม่ใช่ทาโก้ ก่อนที่ผมให้ทีมงานผมทานนะครับเผื่อไว้เพราะว่าเราจะมาคิดถึงราคาก่อนขออภัยที่กินไปด้วยพูดไปด้วยนะครับไม่อย่างคลิปนี้เป็นชั่วโมงนะอันนี้นะครับประมาณเจ็ดสิบบาทแปดชิ้นนะครับก็ตีเป็นประมาณผมตีแบบเผื่อๆไว้นะชิ้นละสิบบาทแล้วกันเนื้อเราทำน่าจะได้ยี่สิบชิ้นเนื้อผมลงทุนไปสามร้อยห้าสิบแล้วก็พวกผักพวกอะไรก็ตีไปประมาณสักอีกสิบคร่าวๆประมาณมันชิ้นละห้าสิบมั้งสี่สิบซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเออมันแพงเกินไปเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้กินทุกวันนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเผื่อบางคนหาไอ้แผ่นแบบนี้ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเขาเรียก hard shell taco นะครับเปลือกแข็งทาโก้อย่างนี้เขาเรียกว่า soft flour taco ซึ่งไอ้แบบแบบเนี้ยมันใช้ทำอะไรก็ได้ทำฟาฮิต้าก็ได้ที่เราทำกับเตาเขาแล้วเนี่ยจริงๆเราเรียกทาโก้ง่ายๆแต่จริงๆมันคือฟาฮิต้าอันเนี้ยเราเอามาทำทาโก้ก็ได้นะครับก็เอาเนื้อใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะทีมงานผมน่าจะหิวแล้ว จริงๆแบบเม็กซิกันเลยเนี่ยมันเขาชอบกินกันแบบนี้นะอย่างเงี้ย แล้วก็บีบมะนาวเสร็จปั๊บกินได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ทำได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น hard shell taco อย่างเดียวนะครับแล้วก็พับกินได้นะครับ หมูของส้มมาแล้วนะ อ่า ขอบคุณมากนะครับผมจะให้ทีมงานผมมาทานได้แล้วนะครับมาขอบคุณมากนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าทุกคนจะมี ประเพณี Taco Tuesday ที่บ้านของตัวเองนะครับมา
Hide, run and hide, run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Would that make you run and hide?